เตือนภัย ปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีสามารถที่จะซึมทะลุผ่านถุงอาหารร้อนๆเข้าไปในอาหารได้นะครับเพราะฉะนั้นควรเลือกใช้ถุงใส่อาหารให้ถูกประเภทครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกถุงอาหารที่ได้มาตรฐานและทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ถุงที่มีคุณภาพดีสีของหมึกปากกาเมจิกก็จะไม่ซึมเข้าไปในถุงผ่านไปยังอาหารเรานะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรใช้ปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกมาเขียนบนถุงอาหารโดยตรงโดยเฉพาะถุงอาหารที่ร้อนๆเย็นก็ตามก็ไม่ควรเขียนควรจะใช้วิธีการแปะสติกเกอร์ดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีการเขียนปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกลงไปที่ถุงอาหารของเรานะครับ สาเหตุที่ปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีซึมผ่านพลาสติกเข้าไปได้เพราะว่าตัวพลาสติกหรือถุงพลาสติกมีวัสดุที่มีการจับตัวเป็นสายโพลิเมอร์เป็นร่างแห แล้วพอเวลาโดนความร้อนเกิดขึ้นความร้อนมันจะขยายตัวออกพลาสติกก็ขยายตัวออกทำให้มีช่องว่างเล็กๆเกิดขึ้นซึ่งช่องว่างเหล่านี้ก็จะมีความชื้นหรืออากาศหรือสีของหมึกเนี่ยซึมผ่านเข้าไปได้ครับ และตัวหมึกปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกก็เป็นสารเคมีซึ่งเป็นสารที่มีขั้วสามารถซึมผ่านเนื้อของพลาสติกเข้าไปได้แล้วก็ไปจับกับตัวเนื้อเยื่อของพลาสติกซึมผ่านไปยังเนื้ออาหารของเราได้ด้วยนะครับ และถ้ายิ่งอาหารร้อนๆตัวสารเคมีต่างๆก็ซึมผ่านได้ยิ่งดียิ่งง่ายขึ้นด้วยครับ และที่สำคัญที่หมอเป็นห่วงเพราะว่าตัวเนื้อสีของปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีเนี่ยมันเป็นตัวทำลายซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายเป็นสารก่อมะเร็งได้ ดังนั้นจึงไม่ควรเขียนปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกลงบนถุงพลาสติก และถุงพลาสติกก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เขียนปากกาเคมีนะครับสำหรับถุงร้อนนะครับหรือถุงพลาสติกร้อนที่สามารถใส่อาหารร้อนๆได้ถ้าได้มาตรฐานจริงทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาจริงๆตัวหมึกปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกก็ไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่ควรที่จะใช้ปากกาเคมีมาเขียนบนถุงพลาสติกนะครับควรจะใช้วิธีการแปะสติ๊กเกอร์ดีกว่าหรือทำป้ายระบอกดีกว่านะครับถุงร้อนก็ควรจะใส่แต่อาหารอย่างเดียวไม่ควรมีอะไรมาเขียนหรือมาปิดบนถุงนะครับ สรุปก็คือเราไม่ควรจะกินอาหารที่ใส่ถุงพลาสติกถุงร้อนและมีปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีเขียนบนถุงนะครับไม่ควรทานนะครับและก็ควรเลือกใช้ถุงร้อนที่มีประสิทธิภาพดีในการใส่อาหารด้วย ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอครับจากใจหมอย้งครับ